แล้วก็มีข่าวว่ามันเคย
Oh, it's got a cobra.
ฆ่าสิงโตได้ด้วยไอตัวเนี้ย
Oh, it runs backwards.
เนี่ยนะ
Now watch this. Look.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top World Map ครับผมวันนี้พิเศษนิดนึง เพราะว่าผมบอกมาแล้วว่าคลิปที่ผ่านมา เราพาไปสถานที่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงครับผมเราจะพาไปเจอกับ สิบ อันดับสัตว์ที่อันตรายที่เกิดมีอยู่จริงอ๋อมันมีอยู่จริงด้วยในโลกใบนี้มาดูกันครับ อันดับที่หนึ่งคือใคร เดี๋ยวผมไปดูก่อนเฮสเอ่อต้องขออภัยนะครับอาจจะช้าหน่อย Honey Badger Honey Badger ครับ Honey Badger เป็นสัตว์ที่ร้ายกาจมากอยู่ในเอ่อแอฟริกาและเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอไปด้วยกัน ไปพร้อมๆกันเลยครับ ไม่เป็นไร
This is the honey badger.
นี่ ครับนี่ครับ
Watch it run in slow motion.
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะครับ ผมอาศัยอยู่ใต้ดินครับมี
It's pretty badass. Look, it runs all over the place.
โอ้เขาบอก ครอบครัวมันมีเป็นสิบยี่สิบ
Whoa, watch out, says that bird.
ตัวเลยนะในครอบครัวมัน
Ew, it's got a snake.
อาหารของมันนี่เล็กจนถึงใหญ่เลยโหทั้งสัตว์เล็กๆกระต่ายเม่นงู
Oh, it's chasing a jackal. Oh my gosh. Oh, the honey badgers are just
มีพิษไม่มีพิษมันกินหมดเลยนะไอ้ตัวเนี้ยโอ้พระเจ้าสุดยอด
crazy.
จริงๆ
The honey badger has been referred to by the Guinness Book of World Records as the most fearless animal in all of the animal kingdom.
แมงป่อง กวาง เอยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ตัวเนี้ย แม่งกินสัตว์ทุกชนิดเลย
It really doesn't give a shit.
เขาบอกว่าชื่อตัวเนี้ยครับผมลงกินเนสบุ๊กปี
If it's hungry, it's hungry.
สองพันสองด้วย
Ew, what's that in its mouth?
มันชนะจระเข้ด้วยนะ แล้วก็มีข่าวว่ามันเคย
Oh, it's got a cobra.
ฆ่าสิงโตได้ด้วยไอ้ตัวเนี้ย
Oh, it runs backwards.
เนี่ยนะ
Now watch this. Look, a snake's up in the tree.
เฮ้ย
Honey badger don't care. Honey badger don't give a shit. It just takes what it wants.
พูด เล่นโอ้โห
Whenever it's hungry, it just, ew, and it eats snakes.
โอ้สุดสุดจริง ตัวนี้สุดๆจริงครับ โอ้โห
Oh my god, watch it dig.
มาเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อ
Look at that digging.
ไปดีกว่า
The honey badger is really pretty badass. They have no regard for any other animal whatsoever.
ซึ่ง นี่คือสัตว์ที่มีชีวิตอยู่จริง
Look, and it's just grunting and ew, eating snakes.
ตัวนี้ มีชื่อว่า
Ew, what's that, a mouse?
Mosquito บางคนอาจจะ
Oh, that's nasty.
เอ๊ะ
Oh.
คุ้นๆ Mosquito ก็คือยุงเนี่ยครับผม ยุง ยุง ยุงครับผม พามาดูสารคดียุงครับ ต้องขอ ขอบคุณวิดีโอคนอื่นด้วย
This is the deadliest animal in the world.
นะครับ ยืมมาแป๊บหนึ่งครับผม ยุงเป็นแมลงที่พบได้ทั่ว
Mosquitoes kill hundreds of thousands of people each year,
โลกครับผม เขาบอกว่าที่มันดูน่า
the most vulnerable people,
กลัวเหตุผลเพราะว่ามันมี
children, pregnant women.
มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เราเคยดู วิดีโอเนอะ
No other bite kills more humans
บางทีจะ มี รูปยุงอยู่ในอัมพันธ์สีเหลืองๆ
or makes more of us sick.
อ่ะอ่า แบบนั้นเลยครับผม เขาบอกว่ายุงอ่ะเป็นแมลงที่ร้ายกาจมากๆ โดยเฉพาะตัวเมียเพราะว่ากินเลือดของสัตว์เป็นอาหาร อ่า หลายคนอาจจะไม่รู้นะ ครับยุงที่กัดเราคือยุงตัวเมียนะครับ
So what makes a mosquito's bite so effective?
อุ้ยดูสิ เมื่อกี้มันกินเข้าไป
For starters, they're motivated.
แล้วก็มันเป็น
Only females bite us.
พาหะของโรคต่างๆด้วย
They need blood to make eggs
ครับผมเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสัตว์อันตราย คู่ บ้าน
and a pool of water for their babies to hatch in.
คู่ เมืองเลยทีเดียว อือหือ
Even a piece of trash can hold enough.
โอ้ย สุดๆครับผม อ่ะ มาดูครับ อาจจะไม่ถึง สิบ อันดับนะครับ ต้องขออภัยด้วย Blue Ant Blue Ant ครับผม มดวัว มดวัวทุกคน ผมไม่เคยได้ยิน ตัว
Hi, this is Jordan.
นี้ครับมดวัว
In this video, we're going to be looking at one of the largest and most aggressive ants out there.
มดวัวครับผมโอ้โห สุดๆครับ อยู่ในป่าออสเตรเลีย ตะวันออก เป็นมด โบราณครับมด
They're known as bull ants.
โบราณด้วยนะ นอกจากต่อยแล้วมันยังกัดได้ด้วย เฮ้ย พูดผิด นอกจากกัดแล้วมันยังต่อยได้อีกครับ โอ้โห สุดๆจริงๆ
Bull
มี สายตามองไกลถึงสองเมตรสุดยอด
Fall under the genus Myrmecia and have around ninety different species,
จริงๆครับสุดยอด มากๆเลยครับ มดตัวนี้ถ้าโดนกัดแล้วคุณอาจ
almost all of which are endemic to Australia.
จะ ปวดแสบปวดร้อนไปหลาย วันเลยทีเดียว
They're one of the most primitive groups of ants on Earth, and they function quite differently from most other ant species.
ที่สุดครับ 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 มาครับ อีกตัวหนึ่ง
Typically, when an ant wants to communicate with its fellow colony members,
ตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้ ผมเคยเห็น มาก่อน The Brazilian Wandering Spider ตัวนี้ครับผมแมงมุมบราซิล
Number six.
มาดูก่อน ครับนี่ครับ
Wasn't until the forty-eight-year-old man
อ่า
bit into a banana,
เดี๋ยวนะ โอ้ย มันเป็น กล้วย
hoping to discover. Brazilian wandering spider is known by many names,
นี่ครับนี่นี่นี่ นี่โคตร น่ากลัวเลยครับ เป็นมุม ที่มีพิษร้าย
including arm spider and banana spider.
แรงที่สุดในโลกพิษของมันสามารถ ทำลายประสาทพิษ
The wandering part of its name is derived from the fact that this kind of spider doesn't build webs.
ของมันถ้ากัดแล้วจะเจ็บปวดมากๆทำให้อวัยวะเพศ
Instead,
ควบคุม ไม่ได้และ
it creeps around the jungle floor searching for different victims.
ทำให้ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วย ถ้าไม่รักษาให้ทันเวลา
It's fully nocturnal,
อาจจะตายได้เลยทีเดียว โอ้โห
preferring to hide during the daylight.
แต่ส่วนมากมันอยู่ในป่า
This particular kind of arachnid is among the most venomous spiders in the
กล้วยนะครับผม ก็เลยได้ชื่อว่าแมงมุมกล้วย อีกอันหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวให้ดูผ่านๆ มาครับ อีกตัวหนึ่ง เราจะไม่พาไปรู้จักกับสัตว์ทั่วๆไปนะ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน นี่ นี่ดีกว่า ปลาแคดิรูส เขาบอกว่าปลาแคดิรูสเนี่ย มันคือปลาไม้จิ้มฟันเว้ย ติดโฆษณาด้วย
เนียนสุดจุดจบหนังไก่เซรั่มในโรลออนจากนีเวีย
<laughs> จ้ะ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  จ้ะ ก็ต้องมีแหละ สคริปต์ไป
Quando ia descendo,
เดี๋ยวผมพาไปดู
Actually, sort of
แป๊บนึงนะครับ
come into reverse. Now imagine that in an orifice.
นี่ นี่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  นี่เขาบอกว่า
This fish is just leaking blood.
เป็น
It's not this fish's blood, it's something it's been feeding on.
ปลาที่พบใน แม่น้ำอเมซอนครับ เป็นปลาที่มีขนาดเล็กใหญ่สุดก็ประมาณห้านิ้วเท่านั้น
And uh, it is just an absolute nightmare, you know, a real sort of vampire fish, this thing.
แต่พิษร้ายแรงมาก ครับชาวบ้านกลัวปลาแบบนี้มาก
A fish like this may have entered Silvio in search of a blood meal,
เพราะมันมีนิสัยเกาะ ชาวบ้านกิน
but little did it know that its mistake would result in an unprecedented medical procedure
อืม มันจะเกาะที่เงือกของปลาครับ แล้วก็กินเงือกดูด เลือดจากปลา เป็นอาหารครับ
lasting two hours.
จนพอใจมันก็จะว่ายไปที่ปลาตัวอื่น
Também não se conhece nada
มันเป็นปลาที่ค่อน ข้างสกปรกครับ
a respeito de um ataque desse peixe e do que deve ser feito.
ก็ เขาบอกว่ามันตามกลิ่นยูเรีย
Concorda?
ถ้า ใครมีกลิ่นยูเรีย
The first thought was to, a bit like, um, a bit like a hook that's got a barb on it, um, actually pulling it back the way it went in is not always a good idea.
ก็คือจะตาม หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะ ครับกลิ่นยูเรียคือ อะไรเสิร์ชหา นะจ๊ะ โอเคเขาบอกว่า
He was thinking of actually
พูดง่ายๆอะ กลิ่น ฉี่อะประมาณนั้น
sort of coming in from the side, coming in from the, from the perineum and actually
กลิ่นประมาณนั้นถ้าได้กลิ่นฉี่ได้กลิ่นอะไรสกปรกอะ มันก็ตามครับ
trying to sort of pull the fish out head first.
เขาบอ กว่าถ้าปลาตัวนี้เข้าไปใน
But he thought that because, you know, it had been such a long time in there, they would actually, and also the other fish were starting to rot a bit, maybe try and pull it out with
ร่างกาย ครับ จะเจ็บปวดทรมาน มาก มีทางเดียวคือ ผ่าตัดออกเท่านั้น โอ้โห สุดๆจริงๆครับ อือหือ มา และสิ่งที่อันตรายที่สุดที่รู้จักกันมา นั่นก็คือ human ครับผม มนุษย์เนี่ยแหละครับ เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีสมองฉลาดที่สุดในโลก เรียกว่าเป็นเจ้าโลกได้เลยนะครับ เออ เป็นก็เป็นว่าเจ้าโลก แต่ด้วยความที่มีสมองครับ ทำให้สัตว์ที่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมมากที่สุดมันกลายเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็เลยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอันตรายที่สุดในโลกใบนี้ไปเลยทีเดียว เป็นยังไงครับ กับเรื่องราวอันดับสิ่ง เอ่ออันดับสัตว์ที่อันตรายที่สุดครับ อันดับหนึ่งคือมนุษย์เนอะโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ